สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ลี่ก็อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ตอนนี้ลี่ก็เดินทางมาที่วัดพระนอนจักรีนะคะ วันนี้ลี่ก็ มา มาลำถวายพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปในงานพิธีเพื่อที่จะ อ่าหล่อ หล่อหล่อเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยลี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ต้องขอประทานอภัยค่ะ แล้วเราก็มาร่วมพิธีเททองหล่อพระเจ้าอโศกมหาราช แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะลี่ก็ได้มารำบวงสรวงรำถวายในบทเพลงของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ แล้วในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีของลี่ด้วยเช่นกันที่ท่านทนายอนันตชัยชัยเดชนะคะ ท่านก็อนุญาตให้ลี่ได้มารำถวาย แล้วก็อนุญาตให้เหรียญพ่อปู่ศรีสัตตนาคมาร่วมพุทธาภิเษกในงาน
ในพิธี มาร่วมพุทธาภิเษก
มาร่วมพุทธาภิเษกในงานพิธีนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในดูบรรยากาศกันนะคะว่าบรรยากาศข้างในจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนลี่คิดว่ายิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ามีพระอาจารย์เกจิ มากๆเลยจำนวนไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรูปด้วยกันที่มาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ งั้นตามลี่เข้าไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ ทุกคนดู ดูด้านหลังลี่นะคะ ด้านหลังลี่จะมีพระอาจารย์เกจิ ทั้งหมด ไม่ต่ำกว่าร้อยรูปหรือว่าห้าร้อยรูปขึ้นไปนะคะ เพราะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าลี่จะรำในบทเพลงของพระเจ้าอโศกมหาราชได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวลี่มีคลิปมาฝากค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำใช่ไหมถูกไหม ถูกไหม หมายถึง อันนี้ซึ่งด้วยตัวลี่อ่ะไม่ใช่คนไทยลี่ก็เลยไม่เข้าใจว่า ขึ้นจากน้ำคือท่านพระอยู่ในน้ำเหรอ
ท่านท่านอยู่ในน้ำเชิญขึ้นจากน้ำ
คืออยู่อยู่ในน้ำอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเชิญเชิญขึ้นจากน้ำ
จริงเหรอ อยู่คืออยู่ตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้ถูกไหม
เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจต้องถามผู้ใหญ่ที่จัดงาน
โอ้ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยจะเพิ่งเพิ่งได้เจอด้วยตาตัวเองนะคะตื่นเต้น ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ด้วยความที่เราก็ใส่เสื้อสั้นเนาะมันก็เลยทำให้แบบหนาวอยากได้เสื้อแขนยาวทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้ที่เหงื่อออกเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกอะไร เหงื่ออายเย็นเหรอ
ไอเย็นค่ะ
เหงื่ออายเย็น
หมอกอะค่ะ
อ๋อหมอก
โดนหมอก
หมอกอายเย็น ใช่ ไม่ใช่เหงื่อ มันคือหมอกอายเย็นทุกคนค่ะดู แล้วก็ตอนนี้ก็หน้าก็หลุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไป มันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอในการเป็น เป็น เป็นนักรำของพ่อปู่แม่ย่านะคะ เราก็จะเจอแบบนี้เป็นประจำ เพราะฉะนั้นบ่ซีเรียสเลย สร้างมัน งามกับงามบ่งามกับบ่งาม มันก็งามอยู่แล้วคนงามมันน่ะเว้าแล้วกระโดดน้ำไป
เดี๋ยวใจเย็น
อ่ะทุกคนดื่มน้ำนะคะ <laughs>
วางแต่ว่ามันลงหลุมเลยนะ
เอาหนูไม่มีใส่เลยล่ะ
แต่จ้องด้วยได้ยังอ่ะ ยังไม่ได้อ่ะ
ได้ค่ะ
ขอขอขออนุญาตนะลูกนะ
สาธุเจ้าค่ะ
แม่อธิษฐานเผื่อหนูด้วย
ก็เดี๋ยวจะมีการรำนะครับ ก็ก็เดี๋ยวดำน้ำดำจมลงไปก่อนพอรำเสร็จปั๊บแล้วอุ้มพระอุปคุตขึ้น
อ่าต้องรำให้เสร็จก่อนนะส่งสัญญาณก่อนแล้วค่อยโผล่
วันนี้ นะครับพระเจ้าอโศกมหาราชท่านเอง ก็ได้มีความปิติ สนทนาธรรมแล้วท่านเห็นว่าคำสอนของพระพุทธศาสดาเป็นการปรับปรุงโลกได้
ตอนนี้เราก็ทำพิธีเอาพระองค์ท่านเนาะ พระอุปคุต พระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็จะรำถวายพระอุปคุตแต่ว่าลี่ไม่ได้รำถวายแต่อย่างใดลี่จะรำอีกที่หนึ่งก็คือในงานหล่อหล่อเอ่อพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเราต้องแห่พระอุปคุตเข้าไปที่วัดพระนอนนะคะ แล้วก็เรามาดูกันค่ะ จากนั้นมาดูลี่รำค่ะ
<laughs> จงชนะทานที่โคนโพธิกี โมจิตนสัพพราช อี อาภิเสเตสัพพพุทธ อาคัปปะโตปโมทติ จงเพิ่มพูนความยินดีแก่เราพยุรญา ตากยาวงท่านั้นเดินสุนัขตังสุมัง เวลาที่สัตว์ประพฤติชอบคือว่าสมหุตโตจา สว่างดีรุ่งดี เกิดที่สังคันธชาติโต
ท่านทูตท่านทูตมาประกบคนสวย
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะแห่พระอุปคุตนะคะ ไปที่วัดพระนอนจักรสีห์นะคะ ตอนนี้เราก็ เดิน ตามขบวนไปเลยค่ะทุกคนด้วยบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นี้ลิลลี่ขอให้เพื่อนๆของลี่ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอให้บุญกุศลเนี้ยนำพาส่งให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจบุญนี้นะคะ ไม่ว่าคิดทำการสิ่งใดในทางที่ดีแล้ว ลี่ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามเจตนาปรารถนาทุกประการนะคะ สาธุค่ะ ไปค่ะ